เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสภ.คลองใหญ่จังหวัดตราดเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังจากรับแจ้งจากนายอาทิตย์หนองแพรองประธานอาสาสมัครสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเขตสองอำเภอคลองใหญ่ว่ามีคนเข้าไปขโมยเงินในตู้บริจาคโลงศพบริเวณหน้าที่ทำการหน่วยกู้ภัยซึ่งเบื้องต้นนั้นสามารถจับกุมผู้ต้องหาไว้ได้ เมื่อไปถึงพบว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยกันจับตัวผู้ก่อเหตุคือนายขาวเป็นชาวกัมพูชาอายุสิบแปดปีอยู่บ้านเช่าไม่มีเลขที่หมู่ที่สองตำบลคลองใหญ่พร้อมกับรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันเป็นรถ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบสีชมพูที่คนร้ายขับขี่มา โดยในข่าวชาวกัมพูชาบอกว่าตนเองพักอาศัยอยู่กับพ่อแม่ในบ้านเช่าหลังนี้มาเป็นเวลาหลายปีแล้วและได้ขโมยเงินมาแล้วสิบสี่ครั้งโดยจะใช้ยานพาหนะขับขี่ตระเวนไปทั่วอำเภอคลองใหญ่ซึ่งมักจะเข้าไปขโมยตามวัดบ้างหรือตามศาลเจ้าที่มีตู้บริจาควางไว้เมื่อได้เงินแล้วก็จะนำเงินไปใช้จ่ายเที่ยวเตร่ ทีนี้ก่อนเกิดเหตุตนได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาขโมยเงินที่ตู้รับบริจาคของหน่วยกู้ภัยที่ได้เปิดตั้งไว้ที่ฐานกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ประชาชนทั่วไปร่วมบริจาคโดยด้านในนั้นมีเงินอยู่ในตู้ห้าร้อยบาทตนจึงขโมยไปสองร้อยสี่สิบบาท ซึ่งขณะนั้นมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยส่วนหนึ่งอยู่ด้านในและไม่ทันได้สังเกตต่อมามีกู้ภัยบางคนที่อยู่ใกล้เคียงเห็นพฤติกรรมของตนตอนขโมยและเข้ามาล็อกตัวไว้ได้ก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจดังกล่าว วิเชียร ม่วงศรีรายงาน ตำรวจสภ.เมืองนครนายกเข้าตรวจสอบเหตุหนุ่มเมากาวทำร้ายบุพการีที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ที่ สาม ตำบลดอนยอ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เมื่อไปถึงพบว่าเป็นบ้านชั้นเดียวมีร่องรอยถูกทุบพังหลายแห่งมีโอ่งน้ำขนาดใหญ่และขนาดเล็กถูกทุบทำลายแตกเสียหาย โดยในที่เกิดเหตุพบนางจิ๋มหน้ากองอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีผู้เป็นแม่พาเจ้าที่ตำรวจไปตรวจสอบและค้นหาตัวนายณรงค์พรหมมาลีหรือชื่อเล่นว่าไก่อายุ สี่สิบสี่ ปีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุโดยขณะนี้หลบซ่อนตัวอยู่บริเวณข้างหน้าต่างไม่ยอมออกมาเจ้าหน้าที่จึงพูดเกลี้ยกล่อมจึงยอมเดินออกมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวไว้จากนั้นจึงนำตัวออกมาจากบ้านเพื่อส่งตัวไปดำเนินคดี โดยนางจิ๋มแม่ของผู้ก่อเหตุเล่าว่าลูกชายคนนี้ติดดมกาวและดมสารระเหยมานานหลายปีแล้วโดยมักจะชอบทำลายข้าวของภายในบ้านและชอบทำร้ายแม่อยู่เป็นประจำที่ผ่านมาก็เคยโดนจับเข้าห้องขังมาแล้วหลายครั้งไม่กี่วันก็ออกมาซึ่งวันเกิดเหตุก็เพิ่งถูกปล่อยตัวมาได้สองวันก็ออกมาดมกาวและสารระเหยอีกจนเมาไม่ได้สติจากนั้นเข้าทำลายข้าวของและทำร้ายตนหวังจะข่มขืนตนจึงได้ต่อสู้และรีบกระโดดหนีออกทางหน้าต่างไปขอความช่วยเหลือจากญาติจากนั้นจึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับกุมดังกล่าว เนรมิตมงคลกิติการรัชชานนท์ใหม่รายงาน นายสำราญนวลมณีนายกเทศมนตรีตำบลเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมกับรองนายกเทศมนตรีปลัดเทศบาลตำบลเชียงขวัญและตัวแทนชาวบ้านโพกลางได้ร่วมกันชี้จุดที่ถูกลักลอบตัดต้นยางอายุกว่าหนึ่งร้อยปีจำนวนเจ็ดต้นภายในป่าดอนปูตาบ้านโพกลางหมู่ที่สามตำบลเชียงขวัญอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายหนูดีขาวศรีอายุเจ็ดสิบปีซึ่งเป็นเฒ่ากระจำประจำดอนปูตาเป็นผู้ให้ข้อมูล โดยนายหนูดีกล่าวว่าป่าดอนปูตานั้นมีต้นยางขนาดใหญ่อายุระหว่างหนึ่งร้อยจนถึงสองร้อยปีนับยี่สิบต้น โดยเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาตนได้เดินทางมาจากหมู่บ้านมาที่ศาลเจ้าปู่ก็พบว่าต้นยางถูกตัดกองระเนระนาด จากการสอบถามชาวบ้านก็ไม่ทราบว่าผู้ใดมาตัดไปเนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวนั้นชาวบ้านออกไปทุ่งนาไม่มีผู้ใดพบเห็นแต่มีชาวบ้านที่มีทุ่งนาใกล้กับดอนปู่ตาเห็นรถหกล้อหนึ่งคันบรรทุกไม้ออกไปเต็มคันรถซึ่งในขณะนั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นไม้ที่ถูกตัดจากดอนปู่ตาตนจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ ต่อมาพบว่าต้นยางอายุนับร้อยปีขนาดสามคนโอบสูงกว่าเจ็ดสิบเมตรถูกตัดไปจำนวนเจ็ดต้นส่วนท่อนไม้ที่เหลือจากการลักลอบตัดบางส่วนนั้นหน่วยป้องกันรักษาป่าที่รออหนึ่งดงมะอีได้เข้าตรวจยึดไว้พร้อมเข้าแจ้งความดำเนินคดีต่อพนักงานสอบสวนสภ.เชียงขวัญให้ติดตามคนร้ายกลุ่มดังกล่าวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทางด้านนายสำราญแสนมนตรีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชียงขวัญกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นการกระทำที่จงใจฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติป่าไม้จึงดำเนินการทำหนังสือร้องเรียนไปยังนายอำเภอเชียงขวัญและเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนสภ.เชียงขวัญเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินการตามกฎหมายแต่เวลาผ่านมาเกือบหนึ่งเดือนแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าหรือเบาะแสคนร้ายจึงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยติดตามคดีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วย สุเทพลอยแก้วรายงาน สองสามีภรรยาดวงตาพิการซึ่งเป็นชาวบ้านตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งกำลังได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เคยเลี้ยงชีพด้วยการนวดแผนไทยและเบี้ยสวัสดิการปัจจุบันลูกค้าหายหมดนอกจากนี้จะออกไปหารับจ้างหรือซื้ออาหารก็ลำบากเนื่องจากทางเข้าบ้านมีน้ำขังและมีหลุมบ่อเป็นอุปสรรคในการเดินทางโดยร้องขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาซ่อมแซมในขณะที่คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลกำมะลาไสยลงพื้นที่สอบถามความเป็นอยู่พร้อมกับหาทางช่วยเหลือและเร่งดำเนินการซ่อมแซมให้แล้ว โดยนายวุฒิชัยสัพพลุนรองนายกเทศมนตรีกำมะลาไสยพร้อมกับเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่บริเวณทางเข้าบ้านเลขที่ ห้าสิบหกทับสาม หมู่ที่สี่ ตำบลกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนกับนายธีรภาพปัญจศรีอายุ สี่สิบสาม ปีและนางประชิดเป็นไทยอายุ หกสิบห้า ปีซึ่งเป็นสองสามีภรรยาสายตาพิการทั้งสองข้างหลังจากทราบว่าได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากถนนหน้าบ้านนั้นเป็นดินลูกรังเต็มไปด้วยหลุมบ่อโดยเฉพาะในวันที่มีฝนตกจะเกิดน้ำขังและโคลนตมเป็นอุปสรรคอย่างมากในการเดินทางเข้าออกไปทำธุระซื้ออาหาร นอกจากนี้รถส่งน้ำรถส่งอาหารยังเข้าไม่ถึงเนื่องจากกลัวติดลม โดยนายธีรภาพผู้เป็นสามีกล่าวว่า นอกจากตนกับภรรยาซึ่งตาบอดทั้งสองคนจะได้รับความเดือดร้อนเดินทางออกไปซื้ออาหารไม่ได้แล้ว คนที่จะเข้ามาใช้บริการนวดก็ไม่อยากจะเข้ามาเนื่องจากทางเข้าบ้านลำบาก รวมทั้งรถจะเข้ามาส่งน้ำส่งอาหารก็เข้ามาไม่ได้ เนื่องจากกลัวว่าจะติดลม จึงได้ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านช่วยประสานทางเทศบาลตำบลกำมะลาไสยเพื่อหาทางช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอบคุณคณะผู้บริหารของเทศบาลและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่จะเข้ามาแก้ปัญหากับครอบครัวตน โดยจะมีการปรับปรุงถนนเข้าบ้านพักให้ในครั้งนี้ เพื่อที่จะมีรถเข้ามาส่งน้ำส่งอาหารได้ และตนก็จะมีลูกค้ามาใช้บริการนวดแผนไทยได้สะดวกยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามหลังจากรองนายกเทศมนตรีกำมะลาไสยและเจ้าหน้าที่เข้ามาสำรวจพื้นที่แล้ว ก็จะได้เร่งดำเนินการแก้ไขปรับปรุงโดยในเบื้องต้นได้มอบหมายกับกองช่างเทศบาลตำบลกำมะลาไสยนำรถมาปรับเกรดและนำดินลูกรังมาถมพร้อมกับบดอัดอย่างดี เพื่อการเดินทางเข้าออกสะดวกสบายกว่าเดิม ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน พันโทสรณัฐนนท์มณีผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามสั่งการในชุดกิจการพลเรือนส่งมอบกำลังใจจากกองทัพบกเป็นสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับผู้เดินทางข้ามจังหวัดเพื่อเข้า local quarantine ที่โรงเรียนบ้านคำไห่ซึ่งปัจจุบันมีผู้เข้ารับการกักตัวจำนวนแปดรายจึงจำเป็นต้องแยกตัวเองออกจากผู้อื่นเป็นเวลาอย่างน้อยสิบสี่วัน ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและลดการแพร่เชื้อโรคโควิด สิบเก้า ไว้กับผู้อื่นและเพื่อเป็นการระมัดระวังสุขอนามัยส่วนบุคคลตามมาตรฐานวิถีใหม่ทำให้ผู้ใช้แรงงานจำนวนมากเดินทางกลับภูมิลำเนา โดยในศูนย์กักกันดังกล่าวอยู่ในความดูแลของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีสงครามตามมติคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดนครพนมที่ให้กระจายตั้งในทุกอำเภอในจังหวัดนครพนมเพื่อเป็นการรองรับผู้ที่กลับจากพื้นที่เสี่ยง ทั้งนี้กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สามปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดและเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกในการให้การสนับสนุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเต็มขีดความสามารถ พรพิพัฒน์เพชรสังหารรายงาน